สิ่งที่ผมชอบที่สุดของ iPhone 17 นะครับ คือกล้องหน้า อันเนี้ยเรียกว่านวัตกรรมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ากล้องหน้าของ iPhone เนี่ยจะเป็นต้นแบบของการถ่าย Vlog ในยุคถัดไปนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องหน้าของ iPhone แล้วก็ถือในแนวตั้ง แต่ว่ากล้องมัน rotate ไปแนวนอนได้
เอ้ยหนูลองบ้างดีกว่า
เฮ้ยสะดวกมาก มันทำให้การ Vlog แบบเปลี่ยนโลกการ Vlog ไปเลยอะเชื่อว่าหลังจากเนี้ย iPhone 17 จะคือตัวมาตรฐานใหม่ของการ Vlog ด้วยกล้องหน้า
ง่ายๆว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราจะถ่าย Vlog เนี่ยหลายคนนิยมไปใช้ตัว ดี เจ ไอ Pocket สาม นะเพราะว่ามันสามารถถือมือเดียวได้สะดวก สามารถถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนกันสั่นได้ดีใช่ไหมแต่ว่า iPhone รุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้กล้องหน้าในการถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ เพราะว่ามี Auto Rotate นะครับแล้วก็มี Auto Zoom ด้วย ฉะนั้นอันนี้แหละผมเรียกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่จับต้องได้ใช้ได้จริง เป็นเรื่องง่ายๆที่ทำไมไม่รู้ไม่มีใครคิดก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าตัว Apple ทำมาให้ใน iPhone 17 นะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ให้ดูว่าคุณภาพของการถ่าย Vlog ด้วยกล้องหน้าที่ถือแนวตั้ง แล้วก็ถ่ายแนวนอนเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองดูว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าคุณภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลย ประทับใจเลย
แล้วรู้ไหมว่าการถือแนวตั้งถ่ายอย่างเงี้ยดียังไง อย่างแรกนะ มือไม่บังลำโพงครับ เพราะว่าเวลาถ่ายแนวนอนเนี่ย หลายคนเลยผมก็ด้วย บางทีเราเมื่อยมือใช่ไหมกลายว่าอุ้งมือเราอะไปบังช่องลำโพงทำให้เสียงมันออกมาเนี่ยมันอุดอู้ไม่ชัดไม่เคลียร์เท่าที่ควรนะครับ อย่างที่สองเลยก็คือตัว eye contact ครับ ถ้าเราถือกล้องในแนวนอนเนี่ย ตาเราจะมองจอ แต่ว่ากล้องอะมันอยู่ด้านด้านนี้ใช่ไหมพอมันยิงมามันกลายว่าสายตาเราเอียง เวลาเราถ่ายออกมานะครับ แต่การถือแนวตั้งอย่างเงี้ย eye contact ของเราอยู่ center ครับ ฉะนั้นภาพที่มันออกมา มันดูดีกว่าครับ สุดท้ายเลยคือการที่ถือแนวตั้ง แต่ถ่ายทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ย มันทำให้การถือแล้วมั่นคงกว่า นึกออกไหมถ้าเราถือแนวนอนอย่างเงี้ยเขาพิสูจน์กันมาแล้วว่าถือแนวนอนอ่ะ โอกาสสั่นมันเยอะกว่าการถือแนวตั้ง ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็ยังเป็นสไตล์ iPhone นะครับ คือเน้นถ่ายง่ายเขาว่าเลยนะเขาว่าถ่ายง่ายเนี่ยหลายคนงงว่าถ่ายง่ายมันมันมันง่ายยังไงนะครับ เอาง่ายๆนะ เวลาผมใช้พวกมือถือของพวก Xiaomi หรือว่าพวกหัวเว่ยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่มือถือที่ทุกคนจะถ่ายออกมาสวยได้นะ เพราะว่ามันต้องมีความรู้เรื่องระยะเลนส์เรื่อง perspective หรือว่าเรื่องของการวัดแสงอะไรต่างๆอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทำให้ภาพมันออกมาสวยได้นะครับ แต่ iPhone เนี่ยมันเป็นมือถือที่ everyday use อะคืออาจจะไม่ได้สวยที่สุด แต่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ใครก็ถ่ายได้ออกมาดูดีได้นะครับ นั่นคือ character ของ iPhone นะครับ ซึ่ง iPhone 17 ก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะ ตัวกล้องหลังมีมาให้สองตัว ฉะนั้นเราสามารถถ่ายในระยะมุมกว้าง มุมปกติ แล้วก็ tele นะครับ ด้วยการ crop เลนส์เข้าไป หนึ่ง ระยะนะครับ เป็น สอง เท่านะครับ แล้วก็สามารถถ่าย macro ได้ ซึ่งจากที่ลองมานะครับ กล้องทั้งสองตัวนี้ จูนสีสันออกมาได้ค่อนข้างดี คือสีมันไม่ค่อยโดดจากกันทั้งมุมกว้างแล้วก็ระยะปกตินะครับทำให้เวลาเราเอาไปตัดต่อหรือว่าทำงานต่อเนี่ย process ต่อเนี่ย มันทำงานง่าย สีมันใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องกล้องนะครับ ก็อาจจะลังเลว่าตัวนี้พอไหมหรือว่าต้องไปรุ่น Pro นะครับ เพราะว่าเห็นมีกล้อง สอง ตัวกับ สาม ตัวต่างแค่นั้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าจากข้อมูลที่ออกมาล่าสุดนะครับ ที่ Apple ไม่ได้บอกไว้หน้าเว็บนะ ก็คือข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพวก sensor size หรือว่าสเปคเชิงลึกนะครับ ตัว Pro เนี่ย มันจะมีสเปคกล้องที่ดีกว่า ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของระยะที่มี สอง กล้องหรือ สาม กล้อง แต่คุณภาพกล้องของตัว Pro มันจะดีกว่าตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัว Air นะครับ แต่ว่าถามว่าตัวนี้เพียงพอไหม จากการที่ผมใช้งานมาต้องบอกว่าจะถ่ายอาหาร ถ่ายวิว ถ่ายคน ถ่ายตู้ปลา ผมว่าถ่ายทุกอย่างสวยหมดนะครับ ถ่ายง่ายนะ อย่างที่บอกแหละอาจจะไม่ใช่กล้องที่ดีที่สุด แต่เป็นกล้องที่ถ่ายง่ายที่สุด เก็บ moment ได้ครอบคลุมที่สุดสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องนะครับ
นี่เราอยู่ที่ร้านอาป่ากุ้งย่างนะครับ ร้านนี้ผมชอบมากเพราะว่ามันคุ้มสุดเลย ไม่จำกัดเวลาเปิดบ่ายสามเราจะมาตั้งแต่บ่ายสามในส่วนใหญ่นะร้านยังโล่งเลยเห็นไหม นี่ แล้วก็ อาหารเขาเยอะนะ หลักๆเลยคือกุ้งตกจากตัวตู้ได้เลย
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่บางคนอาจจะซีเรียสนะครับ ก็คือตัว lens flare ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากการ coating เลนส์หรือว่าอะไร จะเห็นเลยว่ามันจะมีสีฟ้าเขียวๆลอยออกมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ควรจะเกิด แต่มันเกิดจากตัว lens flare ที่แสงมัน ไม่ควรจะมีตรงนี้เอาง่ายๆนะครับ มันก็มีมา ซึ่งอันเนี้ยมันยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ตั้งแต่ปรับเปลี่ยนเป็น iOS ยี่สิบหก นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นตัว Liquid Glass Design เนี่ย ส่วนตัวบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ชอบดีไซน์ของเขา ผมรู้สึกว่าดีไซน์ของเขาอ่ะมันทำให้ดูยากขึ้น โอเค บางคนอาจจะบอกว่าสวย อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ผมรู้สึกว่ามันดูยากขึ้น แต่ข้อดีคือ Layout การจัดวางเขาอ่ะมันดีขึ้น มันทำให้การเข้าถึงเมนูต่างๆ การใช้งานผมรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนะครับ การเข้าถึงเมนูนะก็ง่าย หรือว่าการเข้าถึงตัวสไตล์ที่ว่าปรับเอฟเฟกต์อ่ะพูดง่ายๆ จะปรับโทนแสงสีอะไรต่างๆอ่ะมันทำได้ง่ายนะครับ หรือว่าการปรับเปลี่ยนพวกพวกอ่า aspect ratio นะครับว่าจะเป็น สิบหกต่อเก้า สี่ต่อสาม สามต่อสอง อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันทำได้ง่ายนะครับ รวมไปถึงการปรับความละเอียดนะ ยี่สิบสี่ ล้าน สี่สิบแปด ล้าน อันเนี้ยกดง่ายเลยนะครับ เปลี่ยนโหมดก็กดง่ายข้างล่าง ผมรู้สึกว่าแบบ ดีไซน์ layout อ่ะดีหมด เพียงแต่ว่า look and feel อ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน มันดูยากนิดนึงสำหรับตัว Liquid Glass นะครับ มันยังดูแบบ มันอารมณ์ Windows Vista เอาง่ายๆ หลายคนอาจเกิดไม่ทันนะ แต่ว่าอย่างรุ่นผมเนี่ยจะทัน Windows Vista ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่ล้มเหลวมากๆในยุคนั้นนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ iPhone เครื่องแรกเลยคือ iPhone หก เอส ครับ มันสืบเนื่องจากการที่ว่าผมใช้ iPad มาก่อน แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็น่าสนใจดีนะ แต่ว่าช่วงแรกอ่ะผมใช้ Android มาตลอดเลย ผมรู้สึกว่า Apple เป็นสินค้าที่ไม่คุ้ม ผมเชื่อว่าหลายคนคิดอย่างนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมพอใช้ iPad ผมรู้สึกว่า iPad มันดีมากเลย ฝั่ง Android สู้ไม่ได้เลย ผมก็เลยลองเปิดใจ อ่ะ งั้นลองซื้อตัว iPhone หก เอส ดู ปรากฏว่าใช้แล้วติดใจนะครับ คือ ถ้าคนเคยใช้มา Android มาตลอด ไม่เคยใช้ iPhone อ่ะ มันจะไม่เข้าใจสิ่งนี้ คือเขาไม่ได้มีให้เยอะ แต่เขาทำของที่มันมีให้มันง่าย มันมี ยู เอ็กซ์ มี User Experience หรือว่า Flow การทำงานที่มันง่ายมันดีมากๆนะครับ มันทำให้ผมติด iPhone มากๆ ผมใช้ iPhone มาตั้งแต่ หก เอส จนใช้ สิบเอ็ด Pro Max ลากยาวมาจนถึงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงหลังผมรู้สึกว่าตัว Apple เนี่ยมันช้าในแง่ของการทำ เอ ไอ หรือว่าการแก้ไขภาพนะครับ ซึ่งฝั่ง Android ช่วงหลังมาแรงมากนะครับ ก็เลยทำให้ปีนี้หลังจากที่ว่าผมใช้ iPhone สิบหก อี อ่ะ ผมก็ตัดสินใจ ย้ายกลับไปใช้ Android เป็นเครื่องหลักอีกครั้งในรอบ เก้า ปีนะครับ ผมไปซื้อตัว Oppo Find เอ็น ห้า ที่เป็นจอพับมาใช้แทนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เอ ไอ มันดีมากๆนะครับ ห่างไกลกับตัว iPhone มากๆเลยนะ ซึ่งพอผมกลับมาซื้อ iPhone 17 เนี่ย ผมเลยรู้สึกว่างั้นเอาเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องรองไม่ใช่เครื่องหลักแล้ว เพราะว่าพอผมดูตัวการใช้ เอ ไอ หรือว่าตัว Editor ต่างๆการแก้ไขภาพผมรู้สึกว่ามันมันสู้ Android ไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมชอบใน iPhone 17 นะครับ ก็คือตัวขนาด Sizing มันดีมากครับ มันสามารถหยิบออกจากกระเป๋าใช้งานมือเดียวได้สะดวกนะครับ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันถือได้มั่นคง การควบคุมด้วยมือเดียวอ่ะผมรู้สึกว่าก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ ไม่ได้ดีมากนะ ความหมายผมคือหน้าจอ หกจุดสาม นิ้วกับมือของผมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามือผมมันเอื้อมได้ไม่สุดจอนะ อันนี้ก็แล้วแต่มือแต่ละคนนะ แต่ว่ามือผมมันเอื้อมได้ไม่สุดนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันก็ใหญ่เกินไปสำหรับการใช้งานมือเดียว แต่ก็เล็กเกินไปสำหรับการใช้งานสองมือ เพราะถ้าพิมพ์สองมืออ่ะ มือมันจะแน่นเลย แน่นจอนะครับ ทีนี้ผมก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการที่ว่าไม่ค่อยพิมพ์ละ พูดแทนเลยนะ ก็ไว้ไปให้มันแปลงเป็นตัวอักษรให้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าหลายคนก็นิยมทำอย่างนี้นะ ส่วนหน้าจอที่เขาฮือฮาว่าอันเนี้ยแหละคุ้มสุดๆเลยคือหน้าจอโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆส่วนตัวผมไม่เคยซีเรียสเลยนะ ผมรู้สึกว่ามีก็ดีไม่มีก็เฉยๆอ่ะ คือไม่ได้ คือสายตาผมไม่ได้จับผิดเอาง่ายๆ อาจจะบอกว่าตาผมถ่วงก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีโปรโมชั่นผมก็ก็เฉยๆอ่ะ ก็อยู่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ แต่ว่ามีขึ้นมาก็ไม่ได้รู้สึกอ่ะ <laughs> หลายคนอาจจะรู้สึกนะ แต่ผมไม่เฉย คือผมเคยใช้จอที่มันแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรก็เคยใช้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องใช้ตัวเฮิร์ตซ์สูงถึงจะดีนะครับ เพราะมือถือหลายรุ่นเนี่ยก็มีการใช้ Adaptive ที่ว่าลดเฮิร์ตซ์ลงมาให้มันต่ำเพื่อประหยัดแบตเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นมันไม่ได้วิ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตลอดอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าทางปฏิบัติเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสกับมันเลยว่าจอต้องเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีมาให้ก็ดีเพราะหลายคนต้องการนะครับ ทีนี้เรื่องของสีสันหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ห่วงอยู่แล้ว เพราะว่า iPhone ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมือถือที่หน้าจอทำสีออกมาได้ค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็การจะเอาไปดูหนังทำกราฟิกถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ใช้เป็น reference ได้ดีพอสมควรนะครับ ส่วนเรื่องความเร็วของชิป เอ สิบเก้า เนี่ยในการใช้งานจริงเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันช้าอะไรนะ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะ ชิปของ Apple ทุกตัวมันอยู่ระดับ top tier มานานแล้วนะครับ ฉะนั้น ถึงจะเป็น เอ สิบเก้า ไม่ใช่ เอ สิบเก้า Pro อ่ะผมก็รู้สึกว่ามันเร็วแล้วนะครับ ซึ่ง คนส่วนใหญ่ทำงานบนมือถืออ่ะด้วยไซส์หน้าจอขนาดเนี้ย เต็มที่ผมก็คิดว่าทำงานพวกเอกสารกับทำงานพวกตัดต่อ CapCut อะไรประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเอาอยู่สบายๆเลยนะ เพราะว่าเราคงไม่ได้ตัดต่อแบบไทม์ไลน์หลายหลาย layer เกินไปนะครับ ก็คงแบบแค่ สามสี่ layer ก็เยอะละสำหรับการตัดบนมือถือเนาะ ฉะนั้นมันเอาอยู่สบายๆครับ มาเรื่องของแอปกันบ้างนะครับ ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้ที่ผมชอบเลยเนี่ย มันเป็นผลพลอยได้ของการอัปเดต iOS กับตัว macOS ล่าสุดนะครับ ก็คือมันทำให้แอป Journal เนี่ย จากเดิมที่มีแค่บนตัว iPhone เนี่ย มันมีบน iPad แล้วก็มีบนเครื่อง Mac ด้วยนะครับ ซึ่งแอป Journal เนี่ย ถ้าใครไม่เคยใช้ ผมจะบอกง่ายๆว่ามันคือแอป Diary ครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบจด Diary มากๆ ผมจด Diary มาตั้งแต่ตอนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ตอนนี้ผมจะ สี่สิบ ละ ผมจดอยู่เลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้จดทุกวันนะครับ แต่ว่าก็จดเป็นประจำนะครับ การจด Diary ของผมอะ่ะ มันเป็นการจดเพื่อ เหมือนเก็บ log ในชีวิตอะ่ะ เผื่อเวลามีเหตุอะไรบางอย่างเราจะย้อนไปดูว่า เอ้ย ไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นวันไหนนะ เราจะได้จัดการได้ว่า เฮ้ย มัน ต้องควรทำยังไงกับสิ่งนี้ ส่วนเรื่องการ entertain นะครับ การดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆลำโพงคู่อ่ะมันทำงานได้ดีเลย เพียงแต่ว่าผมอะช่วงหลังผมไปติดมือถือจอพับ ผมเลยรู้สึกว่าเวลาดูบอลดูหนังอะมันเต็มตากว่า การอ่านต่างๆเต็มตากว่านะครับ พอมาอยู่บนจอ หกจุดสาม นิ้วเนี่ยเลยรู้สึกว่า เล็กไปนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับการใช้งานที่ถือมือเดียว ขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าเดินทางหรือขึ้นรถยนต์เนี่ยแล้วถืออ่านได้อะผมว่าอันเนี้ยโอเคลงตัวแล้วนะครับ ตัวปุ่ม action ด้านข้างเนี่ยส่วนตัวผมไม่รู้จะตั้งค่าเป็นอะไรนะครับ บางคนก็ตั้งค่าเป็นปุ่มปิดเสียงเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมแทบไม่ได้ใช้เลย ไม่รู้ตั้งอะไรดี ซึ่งตั้งใจว่าจะเอาไปผูกกับแอปที่ชื่อว่า Shortcut ที่สามารถทำ automation ได้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ดังนั้นตอนนี้เนี่ยไอ้ปุ่ม Action ของผมอะก็เลยปล่อยว่าง ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะครับ ส่วนปุ่ม Camera Control ตรงเนี้ย เดิมๆตอนซื้อมือถือมาเลยนะครับ มันจะมีแค่ฟังก์ชันเดียวคือกดเพื่อถ่ายรูปนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่หน้าจอปกติเนี่ยกดหนึ่งครั้งมันจะเข้ากล้องนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งคือถ่ายรูปนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมว่าสะดวกแล้วก็ดีนะครับ แต่ถ้าเราไปเปิดค่าเพิ่มเติมใน setting นะครับ มันสามารถใช้การสไลด์ได้ เพื่อเป็นการซูมหรือว่าเป็นการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าการสไลด์อ่ะผมไม่ชอบ เพราะบางทีมือมันเผลอไปโดนนะครับ แต่ว่าการกดลงไปเลยอ่ะ ผมโอเคนะ ซึ่ง มันจะเหมาะกับบางสถานการณ์นะ อย่างเช่นว่าถ้าเราถือถ่ายด้วยมือเดียวอย่างนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งในการกดชัตเตอร์ ผมว่าโอเคนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปกติแล้วเราถือด้วยท่านี้จะกดด้วยด้วยนิ้วโป้งบนหน้าจอ มันจะถือประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งกดบนหน้าจอเนาะ มันก็อาจจะถือในท่าประหลาดๆหรือว่าบางคนก็จะรู้สึกเจ็บนิ้วก้อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใหม่อ่ะถือไปอย่างนี้แทน เอานิ้วโป้งกดอย่างเงี้ย ผมว่ามันถือกระชับขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการถือแนวตั้งอย่างเงี้ย มันสามารถกดถ่ายด้วยนิ้วโป้งเนี่ยสะดวกขึ้น กับการที่ว่าเอื้อมนิ้วโป้งมากดบนหน้าจอ บางคนอาจถนัดหน้าจอนะแต่ผมรู้สึกว่าพอ เปลี่ยนมาใช้ด้านข้างเนี้ย มันโอเคขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าระยะตำแหน่งการวางชัตเตอร์ของเขาอ่ะมันออกแบบมาเพื่อการใช้นิ้วโป้งกด เพราะเราใช้นิ้วชี้กดอย่างเงี้ยเหมือนกล้องปกติอ่ะตำแหน่งมันควรจะอยู่ประมาณนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นผมรู้สึกว่ามัน มันต้องเป็นนิ้วโป้งกดอ่ะเออมันมันกำลังดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผม happy มากโอเคมากกับรุ่นนี้นะครับ คือราคาไม่สูงเกินไป ได้ฟังก์ชันฟีเจอร์ทุกอย่างครบถ้วน แล้วก็เรื่องความเร็วเรื่องต่างๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อ่ะใช้รุ่นนี้เหลือเฟือแล้วนะครับ เร็วเพียงพอกล้องดีพออะไรต่างๆ ซึ่งระยะซูมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่าตัว Pro นะครับ แต่ว่าซูมสองเท่า ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อ่ะเพียงพอแล้วนะครับ ยกเว้นไปถ่ายคอนเสิร์ต ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะแนะนำว่าไปพกอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นสายกล้องเลยจะดีกว่านะครับ ตัวเคสกับฟิล์มของรุ่นนี้ถ้ายังหาซื้อไม่ได้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ดาแพด อันเนี้ย ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ ซื้อใช้เองพอดี ผมก็รอใช้เคสที่มันเป็นระดับพรีเมียมแหละ เพราะว่าก็จะมีสปอนเซอร์แนะนำมาให้ใช่ไหมครับ ให้ลองเอามาใช้เนี่ย แต่ทุกตัวเลยที่เป็นเคสพรีเมียมเนี่ยยังไม่มีวางขาย ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงผลิตช้าหรือว่าจัดส่งช้านะครับ ผมก็เลยพยายามไปหาตัวฟิล์มและเคสที่ราคาไม่สูงเกินไปและคุณภาพดีนะครับ ก็เลยได้ซื้อไอ้ยี่ห้อนี้แหละตัว ดาแพด เนี่ย ไม่เคยใช้มาก่อน นี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ตัวเคสเนี่ยถ้าซื้อออนไลน์อ่ะมันอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าหน้าร้านจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนฟิล์มเนี่ยผมจำราคาไม่ได้ น่าจะประมาณ สองร้อย บาท เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มกระจก เคสก็โอเคเลย คุณภาพดีนะครับ นี่ก็ทั้งหมดที่ผมอยากเล่าเกี่ยวกับตัว iPhone นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้ลองอะไรนะ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาให้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า